เปิดใน
สวัสดีครับ
ติ่งอะไรกัน
คราวนี้เราก็มาพบกับ M1887 นะครับ คราวนี้ผมเพียบพร้อมนะ มีสับไวแล้ว กับนี่ครับเกาะครับ โอเคครับ ไม่ต้องดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 5% ครับ โอเคครับ แค่นี้แล้วกันไม่ใช่เริ่มเลยไป
เฮ้ยยังไม่กด
ส่วนฉายาก็เน่าๆเหี้ยๆเหมือนเดิมไม่ต้องใส่แม่ง
สวัสดีครับ บอกฉายาก่อนนะฮะ
ฉายา
ฉายาไม่จำเป็นนะฮะ
ไม่ต้องใส่แม่งแล้ว
ฉายาไม่จำเป็นนะเกี่ยวกับฝีมือนะฮะกดเลยฮะ
สไตล์ ผมกากอะ
มันไม่กดเดี๋ยวละ ไป
เราจะมาทำอะไรกัน
ดีไหมที่นั่งตรงนี้เป็นยัง
มาครับ มาเรามันจะมาทดลอง เมื่อกี้ตอนนั้นอัดมาครับขั้นตอนแรกยิงหัวปุ้งโอเคครับหน้าเดียวตาย
ไม่ตายนะครับเพราะผม
อ้าวอะไรก็
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ยว่าอีนินจา เขากำลังถ่ายทำกันอยู่มา
ตัดคอมันออกเลย ไปอยู่ไกลๆเลยถ้ายิงตัวอยู่ไกลๆ
หนึ่ง
อะไรเล่นอะไรอยู่พี่เบียร์พี่เบียร์
แล้วก็ 18 ลดแค่2เองอะซิม
อะไรแคสเกมอยู่เหรอเออ
ช่างแม่งเลยยิงยังไงก็แล้วแต่นะมันแล้วแต่ว่าลูกซองมันจะยิงโดนหรือไม่โดน
มันจะรีวิวทำเต็งเลยฮะมาตามผมฮะตาม
โดนตัวนัดเดียวตายแน่นอนแต่โดนขานี่สิเดี๋ยวลองดู มาไกลเกินไกลเกินไกลเกิน
ยิงปลายตีนดิ
ก็ตายนะ
นี่เฮ้ยปลายตีนตายได้เหรอ
ก็เนี่ย
ไอ้ซิมันลองดูดิ
มาเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเขาเลือดน้อยมาเดี๋ยวขอลองเมื่อกี้เขายิงขาไม่ยิงปลายตีน
เหลือเท่าไหร่
ไม่ตายวะ
เหลือ2
เอ้ามันก็ไม่ต่างเลย
ต่างครับเพราะตอนนี้เรากำลังพีชีพประชา
มันใส่เกราะใส่เลือดด้วยนั่นน่ะ
ตัวนี้ผมไม่มีเกาะไม่มีเลือดนะฮะ
ไปห้องไก่กันดีกว่าไป
ไม่ไปฮะ
ยิงไม่ออก เอา
เอ้า อะไรวะ
เชือด
อะไร
โพง
อะไรก็
เชือดเชือดเชือด
เริ่มอะไร
พูดแหลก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 
เชือดเชือด ไปห้องไก่
เอ้ยใครอ่อนบ้างวะ
อ่ะ ครับขอตัดคลิปนะครับเพราะหาห้องมันหายากโอเคเราก็กลับมาแล้ว ส่วนไอ้ปลายมันก็ไปนั่งชูวูอยู่ที่ไหนไม่รู้มัน เดี๋ยวก็มา แต่ไม่รู้ไปทำอะไรนะฮะ วันนี้เทพตังเนื่องจากไปปั๊มมาเพื่อนละ
ยะละไนกอยะละไนกอยะละไนกอ
โอ้ยโอ้ยเมา มันก็ต้องมีตรงมีเติมอะไรกันบ้าง
ใช่ใช่ใช่ต้องมีอะไรเติมกันบ้าง แล้วถ้าเติมเพลงเข้าไปจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เติมอะไรมึง ส่วนนี้ก็นินจานะฮะลุงลิงเกมเมอร์ของเรานั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้จักเขานะฮะ
โอ้ยแล้วมันก็โอ้ยไม่รู้จักแล้วเอออะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเหี้ยขี้เกียจเล่นฮอนไม่อยากเล่น
<coughs> เอาไอ้ปลายไปไหนวะ
เฮ้ยไปชู้เขาบอกไง เอายิงไม่ออก
รู้ได้ไง รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไง
เดา
อย่างกับมันเคยทำอ่ะ
อาจจะเคยก็ได้
บอ
โอ้นานๆทีจะยิงไก่โดน ทำไมไก่มันน้อยจัง คันนั้นเล่นกับเทพก็เลยไม่เทพตอนนี้เล่นไก่ก็เลยไก่ไปเลย
อ๋อลืมไปว่าคนเล่นมันกากด้วยเนาะ โอ้เอาเฮ้ยอะไรวะ เอาปลักอินหลอน ปลักอินเชิงหลอนเฮ้ย <coughs> โอ้ย กระตุก
ไม่มีฮามาชิก็เข้าไม่ได้ไหมฮะ
ไม่ต้องใช้ฮามาชิเอ้ยอย่าเถียงสิ
โอ้โหกาใส่ไม่ยั้ง เราเลือดเหลือ12เราต้องระวังหน่อย
เอ้ยใครทักสกายมาวะ
อ้วตายไม่ต้องระวังแม่งละ นี่มีดอกเข้ามาไอ้ดอกทอง ไอ้ดอกธรรมดาดอกทองในฝั่งเรา ไอ้ปลายไปไหนวะ อ๋อกำกดผิด เดี๋ยวย้ายไปปุ่มตัว N ดีไหมเนี่ย เอ้าไอ้โง่เอ้ยไม่ยอมยิง เฮ้ยปลายมาทีดิ จะได้ไม่ไก่ให้
ยะละนายกอยะละนายกอ
พูดแหลกไง คอมกากมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
ว่าอยู่คอมกากไป
โอ้
ท่านผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะก็คอมกากๆกันอย่างนี้นะ
ครั้งนี้เราไม่เพียบพร้อมครั้งนี้เรากากเหมือนเดิม โอ้แหลกแหลกนะ หันหน้าทีนี้ใช้ FPS สูงนะ อู้แหลกแหลกแหลก แหลกอะไรนั่นน่ะแหลกแหลกเงื้อ
อ้อย
แหลกแหลกลาน โอ้โห เอากดผิดปุ่ม
M and M
โอ้ เอ้า ทำไมกูยิงไม่โดนวะ เกิดจากความแหลก
กาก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 
โอ้มาเล่นกับกูมา
ก็เองมากกว่าก็เองมากกว่าไม่ต้องพูดมากเลยอะ
ไอคนที่ไม่เคยเล่นชนะกูอย่ามาพูดอย่ามาพูด
งาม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 
เฮ้ยยิงไม่ออกโหแหลกด้วย ตอนถ่ายนี่กากจริงๆไงตอนไม่ถ่ายก็กากยิ่งกว่านี้
อุ้ยกากไปกากไป งาม <laughs>
นี่เขาบอกจริงนะไม่ใช้เงินตัวเองเติมเนี่ย ขายตังมา
ถ่ายตังเพื่อนไอเลวไอเบะ เล่น Assassin's Creed 3ด้วยไม่มีอะไรทำ
อ๋อเห็นแคสด้วยแต่ก็ไม่ได้ดูเครียดดูติงต้องกะโหลกกะลาไร้สาระ
แกพูด แล้วมันก็ตก เอฟเฟกต์มันดีเกิน
เอฟเฟกต์กาก
ดีจริงหรือว่าเล่น Call of Duty 2หรือวะ ไอ้ Call of Duty 2 Black Ops ด้วย
เออใช่ใช่เออเล่นไหมแบ็คอึบอะ
ฮะ
แบ็คอึบอะ
Black Ops ทำไม
เล่นไหม
เล่นสิก็มีอยู่ในเครื่องอ่ะ
โอ้ยเฮียระเบิด แหลกแหลกแหลกFPS ตกปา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 เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้แหลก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  อูกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตักกระตุกว่ะ เฮ้ยเป็นไรเนี่ยกระตุกกระตักอย่างเงี้ย โอเคหาละ ตอนถ่ายมันชอบแหลกนะฮะ ผมถ่ายไป full size นะ ลูกซองนี้หา ทำไมกูไม่สับปืน ก็ยังงงกับชีวิตของตัวเอง ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไปกว่า
เอื้อตาย
ทีมอัพกี่คลิปวะ แกตอนเนี้ย
40กว่า 46มั้ง
ถุย40กว่ามีคนดูแค่1,800ไอ้กาก
เอา เออกากาก
ของเขาแค่12คลิปเองคนดู1,700แล้วจะนำแกแล้ว
จ้าจ้า
อะไร
จริงอ่ะกูไม่เห็นมีคนดูเลย
อ่ะเข้ามาดูในรายละเอียดเขาเดี๋ยว จำนวนการดูอ่ะ
ช่องไหนลุงลิงอ่ะ
เออ เนี่ยมี เหลืออีก2คนอ่ะ 8,000
จริงวะ
ของแกยังอะไรวะเดี๋ยว ไปดูก่อนช่องในซิมมีคนดูแค่1,873คนเอง กาคนอัพคลิปตั้ง40กว่าไม่มีคนดูเลย กระหล่อมกระแหลม
คลิปมึงมีคนดูกี่ร้อยวะ
ฮะ
คลิปมึงมีคนดูกี่ร้อย
คลิปหนึ่งมีคนดู800คนอะ
เฮ้ยจริงอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
สองเอ้ยมีสองคลิปเอ้ยไม่ใช่มีคลิปหนึ่ง978คนอีกคลิปหนึ่ง402คน สูงสุดแล้วสองอันเนี้ย
เดี๋ยวจะไปดู ทำไมกูเห็นคนดูแค่ 4-5 คนเองวะ
เอาวิ ธีเปิดเซิร์ฟ โอ้ของเขา10คนขึ้นเว้ย มาระดับ hardcore เข้าใจ
โอเคนะครับก็จบไปแมตช์หนึ่งแล้วป่ายก็ไม่ยอมมาแล้วก็จบแล้วครับ ขี้เกียจเล่นแล้วจบ จบจบ